กูจะอาคนกยังไงได้แต่ว่าคนเห็น่คุ้ยคกู้ิากูสิกู็สื้อใช่ไหมตวกูแม่ไม่อยากบักตอกี่ข้อมั้งบรกูม่อยากบักแม่มมาเงินไมเงินบักขี้กาขีผีมาเอาขี้ัวมงไอ้แม่หือที่เนาขึ้นม ไอ้ส่นนักที่กบิ่โงลนาตพรเนาะสำลีลาะปะีนันมาเกเาม,าเมือืออเบิ่งอว่าเบิ่งบอกว่าเบิ่งไปเวันสันฟ้าขออาสาบินไปไปซวนสันป้าไปเซวันสันฟ้าขออาาบินไปขวัวตีเลย ใจท,ท,ทั้งสี่ฟองหัวใจท,ทั้งแปดหองคุณกับเบื้อกบนเบื้เงิดตทั้งยี่เบื้องหคุณจะใส่กี่จำในบอบางทีส้มต้นส้มบาเนาะ เออตีกากินพวกนี้ก็เป็นพระเป็นเจ้าเนี่ยตีมาเศร้าดูป่ะน้ำี่เออไร่าปานี่ลวะละไคือบวนี่ี่รวะดีอุตสาห์นั่งหาไอคือสาวปีสี่ปีเราเด้นั่งหาไอสาวปีสี่ปีไอเรว่าตสัญญารวะดีละสาวปีเราสิมาบวช วันนี้สิปหาลีนาวันนี้เ่แมนดี่อเราไอคือเพราตามสัาเอาติดสิเอถ้าเจ้าไว้ันเจ้์ตัวใปฏิสัทธี้ให้ป้าพาต่อเนื่ดงอปฏิดสิกกได้เจ้าเรียนนีพอยาตยาเป็นก่ายาติอื่นๆก็เรียนดีก็ได้เสียหามาไปาไปโอเคเจ้ากหยอกดจทยอซื้อไปักเต่าขึ้นน้นอีเท่าได่แมนบอกยอมแี่อัสูงเอาจะสิตกใจเพราะเอาลูกข้าไปจัซันเขาก็ไปขอบกันก็ต้องบวกญาบวกยดอก อนที่ซิกโยนี่นะชิไปน้ำกดัดน้อนมีปูไปโนนี้เลยไปถอดทาเลียกอาเนี่ยจันล่างพอดีประกาศใบแล้วเดืาาเอ่องคนท,ทีไปถอดทาเลียเด้เจ้ออาพาพพีพาดองคนสิ่โเซอต่อ